กราบสำบายดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนมื้อนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว BANG TV เด้อพี่น้องมื้อนี้เราจะพาพี่น้องมาเฮ็ด อ่อมปลากันพี่น้อง พอดีเมื่อคืนไปไต่ปลามา ขึ้นอยากกินอ่อมปลาก็เลยไปหาไต่ปลาเนาะเจ้าของปลาสิมากบวบจังซี่แหม ก็เลยไปหาไต่อยากได้ปลาผสมบ้างปลาหยังบ้างแล้วอยากได้ปลาเค็งมาอ่อมหั้นนะอ่อมปลาเค็งมันคือสิแซ่บก็เลยไปหาแท่งลองเบิ่ง ได้วางสิบกว่าโตนี่ล่ะก็เลยสิมาอ่อมลองเบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิมีปลาบ่เฮา เนาะ เฮาว่าสิอ่อมปลากันนี่แหละ มาพี่น้องมาเบิ่งกันมามีหยังไงเมนูมันเฮามาเบิ่งส่วนผสมพี่น้องนี่มีส่วนผสมมีแล้วพี่น้องนี่ก็มี ตะไคร้ตำพี่น้องเพิ่น ก็มี หอมผักชี หัวหอม น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกพี่น้อง ตามมาด้วย ปลาที่จริงอ่อมปลาก็ต้องมีปลาพี่น้องเนาะแม่นตัวเนาะโอ้ยอ่อมปลาก็ต้องมีปลาแต่มักบวบบ่ทันได้มีพี่น้องเฮาต้องไปหามักบวบก่อน มาพี่น้องมาเบิ่งมักบวบกันเฮามา เอาเบิ่งมักบวบกันมันสิมีมักบวบบ่ ที่จริงมักบวบก็ได้ปลูกไปไสไกลดอกมักบวบก็อยู่เลาะๆเฮือนนี่ล่ะนี่ พุ่นมักบวบนี่นี่ พุ่น มักบวบเครื่องบวบเต็มอยู่ นี่ ไปมาแล้วสองหน่วยพี่น้องพุ่น หน่วยกำลังงามเลย มักบวบ มักบวบหน่วยกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย เอามาหาเบิ่งกันแล้วมันสิมีบ่ โอ้มีอยู่พุ่นโอ้ยเสาไฟพุ่นเลย มืดเดี๋ยวบ่เห็นเนาะ อยู่สูงเลยว่ะ เดี๋ยว ต่อยกันพี่น้องต่อยกันเฮาว่ามันสิได้บ่ ต่อยบักบวบก่อน แม่นมักบวบเพิ่นแม่นมักบวบ ก็อยู่สูงเถอะวะอ๋อ อ๋อหน่วยนี้คือใหญ่เถอะวะ สองหน่วยสามหน่วยอยู่นี่ปังพุ่นพี่น้องพุ่นมักบวบ อ๋อ มักบวบหลายคัก มักบวบหลายคักพี่น้องเอ้ย เป็นตะหวานอ่ะ โอ้ดอกบวบเลย บวบเต็มอยู่ เดี๋ยวผมเติมบวบแป๊บเดียวพี่น้อง จะมาออมเบิ่ง ตอนนี้เราก็ได้มักบวบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่มักบวบพี่น้องพุ่น ผลมักบวบ อุ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องพุ่น พุ่น ข้างในหน่วยใหญ่ๆยาวๆปลูกเองกับมือได้พี่น้องนี่ปลูกเองกินเองจากบาทนึง เขาจะออมอะไรดอกพี่น้องออมสักน้อย ออมจากสองหน่วยพอ เดี๋ยวมันกินบ่เบิด ก็จะออมแค่นี้ละ มาทำการพาหมักบวบก่อนพี่น้องมาเฮา เนาะ ทำการปอกพาหมักบวบก่อน ว่ามันจะเป็นแบบใดแบบใด ทำการพาการล้างก่อน เราถึงจะสิออมเลยพี่น้อง ทำการพาบวบพี่น้องเฮา นี่ พาเครื่องเลยเฮาสบายเนาะ อืม คันใหญ่เฮากับพาซี่กับมันใหญ่เนาะ นี่ พาหมักบวบ บ้า คือจังหน่อยๆเนาะ พาอะไรคือหลายเถอะวะ มันสิหลายกว่าปลาเด้นี่ โอ้ย <laughs> อืม แก๊สข้างหม้อก่อนเฮาพี่น้องมา เอา ปิดแก๊สเดี๋ยว ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องพนสุกเรียบร้อยตอนนี้ก็ได้ หอมน่ากินคัก อ่อมปลาสีมือ ของบ่าวแบงพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้สีสันสดใสน่ากินไอออกทวนๆเลยว่ะ เป็นตะหวานเนาะมากบวบนี่ ได้ถ้วยหนึ่งพอดีพี่น้องเฮา เฮ็ดให้ลงโต มักบวบมีเยอะแยะแต่เอาลงน้อยเดียวบ่ใส่บ่หลายพี่น้องพน ขอซ่อนออกบวบเป็นหลายคักปีนี้ ก่อน พี่น้องแค่นี้ก็พี่น้องจำได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ได้พี่น้อง ไว้เจอกันในคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย